สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมา นั่นเป็น topic ที่มีชื่อว่า สารหรือข้อความจากครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ที่อยากจะบอก การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ไพ่ที่เปิดได้มี 6 ถ้วย The High Priestess King เหรียญ 3 ถ้วย เด็กดาบ The Emperor The World อัศวินถ้วย The Wheel เด็กเหรียญ Queen ไม้ ไอชอบอันเนี้ย The High Priestess กับ The World อะ ผู้ที่เปิดไพ่เอ้ยผู้ที่เปิดคลิปเนี้ยขึ้นมาพลังงานส่วนใหญ่เป็นนักปฏิบัติ นะคะทั้งภายในและภายนอกเลยแหละ ทีนี้คุณรู้แน่ๆว่าคุณที่เข้ามาในคลิปนี้เพราะว่า คุณอยากรู้ว่าท่านต้องการสื่ออะไร แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้เข้าใจในด้านจิตวิญญาณเลยมันมีด้วยหรอ มันจริงหรออย่างเงี้ย นั่นก็คือว่าคุณน่าจะเข้าสู่เส้นทางการเดินทางภายในหรือว่าจิตวิญญาณแล้ว ให้ฟังสัญชาตญาณตัวเอง แม้คุณจะหลีกหนีจะหลบเลี่ยงสักแค่ไหน มันก็จะมีเหตุการณ์นะคะที่มาแบบแตะซ้ายแตะขวาให้คุณได้เข้าลู่เข้ารอยว่าเส้นทางนี้แหละ พลังงานนี้บางคนอาจจะเพิ่งเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกแบบทุกข์มากนะคะ อาจจะ เจอปัญหาใหญ่ๆมา หาความสุขโดยการที่จะต้องใช้ ต้องเสียเงินนะต้องซื้อนะซื้อของแล้วรู้สึกสบายใจ หรือไม่ก็ไป เปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยไปเช่า ตรงนั้นตรงนี้เพื่อที่จะให้ตัวเองผ่อนคลาย แต่มาในลักษณะของไพ่6ถ้วย3ถ้วยเนี่ยอัศวินถ้วยเนี่ย ไอมีความรู้สึกว่าท่านอยากฝากบอกว่าลองดูแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบข้างดีไหม คำพูดสุภาพจากใครบางคนที่อยู่รอบตัวเรา การส่งรอยยิ้ม การหยอกล้อ เล็กๆน้อยๆ หยิกเบาๆนะ การ มีเครื่องดื่มที่ไม่ต้องเลิศเลอ perfect ก็ได้ น้ำสุขภาพหรือน้ำเปล่าอะไรสักอย่างหนึ่ง นะเย็นๆ อยู่กับตัวเอง เห็นปากกาก็จะบอกว่าอยู่กับมองดูปากกานะฮะ มันอาจจะทำให้เราแบบ หยุดคิด กับภาระอะไรที่มันหนักอึ้งได้นะคะ บางทีอาจจะไปในแง่ของ การให้อภัยทำตัวเองเหมือนกับว่า ไม่ใช่ทำตัวเองสิ ลองนึกถึงเวลาที่คุณ อยู่ใน วัยเด็กอะ 5-6 ขวบอะลองอันคุณจำสภาวะที่คุณเป็นตอนไหนได้ในคุณอายุ 5-6 ขวบ 7 ขวบเนี่ยลองเล่นกับตัวเองลองแบบ สร้างรอยยิ้มให้ตัวเองดู เหมือนกับการที่เริ่มเข้าสู่การเดินทางภายในอะไรสักอย่างเริ่มไปเป็นเด็กอีกครั้งถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉัน เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเริ่มที่จะ อยากที่จะ เข้าไปค้นสมุดโน้ตเก่าๆชุดนักเรียนเก่าๆกระเป๋าหนังสือหาใครได้เก็บไว้นะคะกล่องดินสอที่เก็บสะสมไว้ตั้งแต่ตัวเองเป็นเด็กอะรู้สึกมีความสุขอะ ลองทำดู ความสุขเล็กน้อยๆตรงเนี้ย มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายหรือว่าคลายทุกข์ได้มันเป็นพลังงานบวกที่คุณเคยมี ลองนำสิ่งเหล่านั้นกลับมาใช้ มันเป็นความบริสุทธิ์อะคือมันสะท้อนนะการที่ให้คุณนึกไปถึงภาพเก่าๆนั้นนะมันสะท้อนการกลับไปสู่ความบริสุทธิ์ของจิตใจของคุณในวัยเด็กอะ ทุกคน ทุกชีวิตอะเกิดมาไม่มีใครตอนนี้อายุยิ่งอายุมากยิ่งมีขาวและดำมากขึ้นเท่านั้นนะคะเพราะว่าชีวิตมันผ่านการใช้งานอะมันจะไม่ขาวบริสุทธิ์ตลอดไปมันจะไม่ใช่ดำ มันจะไม่ใช่แค่เพียงสีดำเท่านั้นมันมีทั้งขาวมันจะเป็นด่างๆเป็นเหมือนม้าลายอะ <laughs> เป็นเทาๆอะ แต่ตอนนี้วางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ก่อนแล้วกลับไปนึกดูสิตอนที่คุณเป็นเด็กนั่นก็คือว่า ข้างในอะ อยากจะให้คุณข้างในเขาอยาก ที่จะเดินทางกลับบ้าน กลับสู่บ้านเกิดบ้านที่แท้จริง มันเป็นการเริ่มการเดินทางก็ได้สำหรับบางคนที่เพิ่งเข้ามาดู สำหรับคนที่ฝึกไปแล้วระดับหนึ่งจะเข้าใจในสิ่งที่ไอพูด แต่อาจจะ ขาดเขินๆในการฝึกบ้างอาจจะเพราะว่าต้องมีคิงเหรียญเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยนะมีธุรกิจเป็นของตัวเองพบเจอผู้คนมากมายไม่ค่อยอยากที่จะเข้าสุงสิงเข้าหาใครเท่าไหร่ ทำหน้าที่ ภายนอกแล้วก็ต้องเข้าห้องแล้วก็ทำหน้าที่ภายในหรือบางคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปถึงในลักษณะที่ ต้องแบ่งนะว่าพอ เจอผู้คนมากมายแล้วถึงเวลาก็ปิดประตูปิดห้องก็นั่งสวดมนต์อยู่ข้างในอะไรเงี้ยบางคนไม่ต้องขนาดนั้นแล้วเพราะว่า สามารถที่อยู่กับลมหายใจของตัวเองได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะผู้คนเยอะแยะมากมายหรือว่าจะอยู่คนเดียวนะฮะเหมือนมี ลมอานาปานสติอะนึกถึงลมหายใจตลอดเวลานั่งกับเก้าอี้คิดเลขคิดบัญชีไปเจอลูกค้าก็ ทักทายพูดได้แต่ว่าข้างในก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย ไพ่ The High Priestess กับ The World ขึ้นมา ท่านบอกว่า คือสัญชาตญาณญาณอย่างรู้อะไรของคุณเนี่ยและโลกภายในเนี่ย ค่อนข้างละเอียดลึกซึ้งนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าขั้นนี้ขั้นโน้นนะไม่ใช่แบบนั้น แต่ก็อยากให้ฟัง ผู้รู้ข้างในนะคะว่าเขาส่วนใหญ่แล้วผู้รู้จะดึงคุณไปแต่ในทางที่สูงเสมอนะคะ ความเงียบสงบ สงบจากภายในเนี่ยลองฟังแม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนแม้จะฟังเพลงร็อกอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะ หยุดยั้งเสียงเนี้ยจากข้างในได้ เป็นเสียงสติ เสียงผู้รู้ไม่รู้นะมีความรู้สึกแบบนั้น หากใครบางคนเนี่ยสามารถก่อร่างสร้างตัวตัวเองมาได้ในลักษณะที่พึงพอใจแล้วมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่คุณสามารถหยุดตัวเองได้ว่าประมาณนี้แหละพอเพียงเพียงพอค่อยๆหามาใส่ค่อยๆ ทำไม่ได้ละโมบโลภมากหรือว่า ผ่านการทะเยอทะยานสุดขีดมาละช่วงนี้เหมือนกับเอ้ยเรามาไกลแล้วอะ ที่เหลือก็โบนัสแล้วอะ เนี่ยการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองในภายนอกอะในด้านของวัตถุอะทีเนี้ยลองกลับมาให้มีความแบบวิริยะอุตสาหะเหมือนกับการที่เราแสวงหาวัตถุภายนอกอะ ให้ใช้ความตั้งใจแบบนั้นอะมาหาความรู้จากภายใน สร้างความมั่นคง สร้างสติ สร้างความมุ่งมั่นให้กับตัวเองนะคะเหมือนขยันขยันหาขยันแสวงหาวัตถุนะทำงานตั้งจิตตั้งใจทำงานดี ทีนี้ภายในก็เหมือนกับ มีสติดึงตัวเองตลอดเวลาลองตั้งใจที่จะแบบเอ้ยดึงลมหายใจอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องรอให้เตรียมทำสมาธิบางทีสมาธิมัน นึกเขานึกอยากจะมาเข้ามาเองเข้ามาเวลาที่เราปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างอะเวลา ทำอะไรอยู่ในรถอย่างเงี้ยเราไม่ได้ขับรถใช่ไหมคะขับรถเราต้องมีสติอยู่ในรถอย่างเงี้ยเราไปเห็นอะไรข้างทางเห็นแล้ว รู้สึกว่าปลงรู้สึกวางได้อันนั้นก็สมาธิแล้วอะ นึกอยู่เนืองๆสภาวะแบบนั้น นะจงให้ใช้สภาวะแบบนั้นอะมันมีความมั่นคงมันทำให้คุณรู้สึกเย็นใช่ไหมมันทำให้รู้สึกว่างโล่งสงบใช่ไหมนึกถึงสภาวะแบบนั้นนะคะ หากคุณอยู่กับตัวเองมานานละ เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่กับ ไม่อยากเข้าสังคมนะจะบอกว่าตัวเองเป็น introvert ก็ได้แต่รู้ไหมว่ามันไม่มีเหตุบังเอิญที่จะทำให้เราเป็นชาว introvert หรอก มันเหมือนกับว่าบางทีอ่ะเราก็เป็นแบบ ambivert นั่นแหละ การที่เราจะไปเป็น introvert ได้ มันไม่ใช่แบบพยายามเป็นแต่มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบกระทบภายนอกกระทบแล้วข้างในเนี่ยมันไปรับรู้อะไรมาเยอะแยะมากมายมันก็เลยอยากเก็บตัว แต่ทีเนี้ยพอสามถ้วยอ่ะท่านก็บอกว่าก็ลองพาตัวเองไปทดสอบดูว่าสิ่งที่ตัวเองฝึกปฏิบัติมานั้นอ่ะ มันผ่านไหม สามถ้วยก็คือแบบไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง ไปพาตัวเองไป เจอคนที่ทะเลาะกันต่อหน้าต่อตา เจอคนที่เขาได้รับความทุกข์หรือว่าความสุขแล้วเรา เช็คอาการเราเราเป็นยังไง อารมณ์เข้ามากระแทกเยอะไหมเราไปเป็นไปตามอารมณ์ไหมหรือว่าเราแบบแค่ทักอารมณ์เฉยๆเราก็เหมือนกับว่า ความเป็น introvert เนี่ยต่อให้อยู่ในสังคมเยอะแยะมากมายก็เหมือนเขาอยู่คนเดียวอะ อันนี้ลึกๆเลยอะ ถ้าคุณมีพลังงานแบบนั้นก็เหมือนกับว่าคุณก็คือสมถะละเข้าในระบบเหมือนสมถะกรรมฐานหรือเปล่า ไม่อยากใช้คำนี้เลยแต่ว่าคุณมีครูบาอาจารย์ คอยให้คำแนะนำให้ คำชี้แนะคุณอยู่ The Emperor The World เนี่ย ครูบาอาจารย์ของคุณเป็นผู้ที่มีความเป็นอริยะระดับสูงอะระดับที่แบบ คือภาษาในโลกในนี้เขาไม่ใช้กันอะ เป็นภาษาธรรมชาติ คุณค่อนข้างสมถะนะคือคุณพอเพียงแล้วบางทีทำไมสมถะคือสมถะมันก็ไม่ได้โชว์ในด้านของวัตถุอะไรเสมอไปแต่มันอยู่กับภายในความเป็นสมถะไม่ใช่แบบแต่งตัว ไม่ได้ใส่ของแบรนด์เนมหรือว่าใส่แต่เสื้อ ธรรมดาเสื้อผ้าแบบเห็นธรรมดาแล้วมองว่าเขาเป็นคนสมถะอันนั้น อาจจะไม่ใช่เสมอไปนะคะมันมาจากข้างในมีความพอมาจากข้างในสมถะ มันคือเจตนาสมถะ นะคะ นั่นแหละท่านอยากให้คุณแบบลองเปิดใจรับลองถึงเวลาที่จะต้องพาตัวเองเข้าห้องสอบแต่ว่าออกไปที่โลกกว้างไง ไปห้องสอบห้องสอบก็คือโลกกว้างไปทดสอบตัวเองดูนะคะเด็กดาบเนี่ยเก็บข้อมูลดูไปแล้วเจออะไรบ้างไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ฝึกมาเนี่ยสิ่งที่อ่านเหมือนคนอ่านหนังสือไปสอบอะ ลองดูซิว่าจะจัดการกับตัวเองได้ไหม จะมีความกล้าแค่ไหนนะคะที่จะยับยั้ง ตัวเองจะปล่อยตัวเองไปตามอารมณ์ไหมอย่างเงี้ย ที่ว่าตัวเองแบบเอ้ยเราว่าเราพอเราว่าเราโอเคในสภาวะเนี้ยมันจริงไหมเมื่อไปสู่ โลกภายนอกนะอะไรที่มากระทบอ่ะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเผชิญหน้าไอมีความรู้สึกว่าท่านบอกว่าลอง เผชิญหน้าดูเริ่มจากแบบสังคมเล็กๆไปสังคมใหญ่ๆเพราะว่า เราไม่ได้ไป เบียดเบียนใครอยู่แล้วนะคะ คือสิ่งที่ต้องเจอสิ่งคือเราไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ตลอดไปอ่ะ มนุษย์ introvert เนี่ยเขาทำหน้าที่ไอมีเพื่อนนะคะที่เหมือนกับเป็นชาว introvert เป็นชาวสมถะเนี่ยแต่เขากับ ทำหน้าที่กับผู้คนเยอะแยะมากมายได้นะแต่เขาก็หลบไปชาร์จพลังงานก็แค่นั้นเอง นะแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีทั้งอยู่กับกลุ่มที่แบบ extrovert แล้วก็ introvert ได้ดีด้วยนะคะ ท่านอยากฝากบอกว่า อย่าให้ กิเลส หรือว่าอะไรก็ตามมายั่วยุ คุณได้โดยที่คุณแบบไม่ เราต้องรู้กันว่าเราเป็นเจ้านาย เราเป็นเจ้านายของ ทุกสิ่งเหล่านี้เหมือนจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ก่อนที่ เราบางทีถูกยั่วโมโหเนี่ยอยากให้คุณ นึกเสมอว่าตัวเองคือผู้บัญชาการ The Emperor มองตัวเองเลยบอกว่าตัวเองเป็นผู้บัญชาการ เป็นแม่ทัพ <laughs> ก่อนจะแสดงกิริยาท่าทางอะไรออกไปคำพูดนะคะ กลั่นกรองให้ดี คือถ้าไม่ชัวร์ถ้าไม่แน่ใจ ในคำตอบหรือว่า ถ้าทำออกไปแล้วมันจะกระทบตัวเองหรือกับผู้อื่นเนี่ยก็แค่รักษาระยะห่าง แต่ใดๆคือมันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างให้คุณอยู่แล้วให้ฟังเสียงตัวเองว่าควรไหมควรปะทะไหมควรเข้าไปไหม ให้นึกถึงผลลัพธ์ว่า เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับระหว่างเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับไม่มีปฏิสัมพันธ์ผลลัพธ์อันไหน มันจะดีกว่ากัน ดีก็คือแบบเรายังสงบอยู่ยังเบายังว่างยังโล่งอยู่ไม่ได้ไปสร้างความรำคาญหรือเบียดเบียนใคร มันจะแตกต่างกับวัตถุอะ ฝั่งเนี้ยของชาวอริยะชาว 5D ที่คุณมีเนี่ย เหมือนยิ่งละ ยิ่งเยอะอะนะคะฝั่งวัตถุก็คือยิ่งสะสมก็ยิ่งเยอะอย่างที่เรารู้กัน แต่อันเนี้ยมันจะเหมือนกับยิ่งละแต่ไม่ใช่เพียงแค่ว่าละวัตถุนะ ละความโกรธละความโมโหละราคะโทสะโมหะอะไรอย่างเงี้ย ที่ให้เข้าไปในสังคมก็คือว่าพาตัวเองไป เข้าสอบ สังคมบนโลกใบนี้ มันเป็นบททดสอบ <coughs> ท่านมองว่าคุณน่าจะพร้อม ที่จะเข้าห้องทดสอบแล้วแหละจะเข้า นะสถานที่ที่ เลื่อนระดับชั้นแห่งใดแห่งหนึ่งก็ว่าไปนะคะมันเป็นการเรียนรู้คือเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ นะคะมันคือวัฏจักรอะ ต้องเข้าไป ในสังคม แต่ว่าให้ใส่ความจริงใจ ให้ใส่ ความจริงเข้าไปเวลาพูดคุยกับใคร แต่ว่าไม่ได้ไปเชื่อเฉือนใคร <coughs> อาจจะมีหยิกบ้างหยอกบ้างนะคะเหมือนคือวาสนา ของนิสัยวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็ห้ามกันไม่ได้ว่าอย่าไปหยิกไปหยอกไป พูดกันแนะกันแหนคนอื่นเขานะ บางคนเนี่ยต่อให้พร่ำบอกขนาดไหน แต่เมื่อนิสัยวาสนาเขาเป็นแบบนั้น เราก็ต้องปล่อยเขาไป เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนใครเพื่อเราได้ ถ้าไม่เข้าไม่ได้จริงๆ มันก็จะเหมือนกับการรักษาระยะห่าง ถ้าเขาอยากจะปรับปรุงตัว อยากจะพัฒนาตัว เขาก็จะพัฒนาตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ให้ยังไงก็คือเขาท่านมองว่าอยากให้คุณกล้าที่จะพาตัวเองไปทดสอบในสังคม แต่ไม่ได้หมายความว่าไปเป็นแบบนั้นนะ แล้วถ้าเกิดว่าไปแล้วสุภาพจริงใจใส่ความสุภาพจริงใจนุ่มนวลอาจจะเป็นคนพูดน้อยนะไปเก็บข้อมูลนะคะ เวลา มันไม่ใช่ว่าไปครั้งแรกแล้วสอบผ่านเลยหรอกก็พาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนชินนะเหมือนพาตัวเองไปพบกับความทุกข์นั่นแหละ พาตัวเองไป อาไปสอบตกบ้างสอบผ่านบ้างเดี๋ยวมันก็ชินเอง ท่านอยากให้รู้ว่า โลกใบนี้ มันเป็นแบบนี้ มันไม่ได้มีอะไรที่ ได้ดั่งใจปรารถนาเสมอไปต่อให้เก็บตัวแค่ไหน ถ้าภัยจะมาถ้าบททดสอบมันจะมาจริงๆเดี๋ยวก็มีคนโทรมาเดี๋ยวก็มีอะไรมา กดกริ่งหน้าบ้านอยู่ดี ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นฝ่ายรุกหรือจะเป็นฝ่ายรับแต่ถ้าเป็นฝ่ายรุกเรารู้ว่าเราเตรียมพร้อมแล้วนะเราจะออกไปแล้วนะแต่ฝ่ายรับเราอาจบางคนติดสุขนิยม ทีนี้มันไม่มีวัคซีนในตัว อะไรเกิดขึ้นก็จะทำไมเป็นแบบนี้ทำไมโลกไม่ใจดีกับฉันเลยอ่ะคือโลกไม่เคยใจดีกับใครนะคะ โลกเขาเป็นแบบเนี้ยเขามีขาวและดำเขามีสิ่งตรงข้ามอ่ะ แต่ถ้าคุณแบบอยู่ระหว่างเข้าใจสิ่งตรงข้ามได้เข้าใจฝั่งดำเข้าใจฝั่งขาวได้เนี่ยคือคุณแบบผ่านอ่ะ เริ่มต้นปลูกอะไรใหม่ๆเริ่มต้นรดน้ำพรวนดินนะคะ ท่านเชื่อว่าคุณทำได้นะ The Wheel เนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยเด็กเหรียญด้วยเด็กเหรียญน่ะถ้าเป็นลูกหลานนี่เป็นแบบอภิชาตบุตรเลยนะ เป็นผู้มีปัญญา เด็กเหรียญน่ะ พุทธิปัญญาผู้มีปัญญา ผู้ที่มีจิตสำนึก ผู้ที่เข้าใจ เรียนอะไรก็ ท็อปอ่ะ เนี่ยต่อให้เป็นด้านจิตวิญญาณก็ตามเพราะมันมีความเป็นเด็กดาบอยู่ในตัว สังเกตสงสัยแสวงหาวิเคราะห์ข้อมูลนะไม่ว่าจะยังลึกหรือยังไงก็ตามนะจะเข้าใจมีความเป็นเด็กดาบและเด็กเหรียญในตัว แต่ท่านการันตีว่าคุณผ่านนะถึงได้ควีนไม้เนี่ยเป็นคุณมีความคิดที่สร้างสรรค์ด้วยเหมือนเป็นนักภาวนาก็จะแบบมีความจินตน คือจะสอนตัวเองได้อะเป็นคนที่สอนตัวเองได้ แล้วถ้าไม่เข้าใจอะไรก็จะไม่แบบค้างไว้อาจจะถามผู้รู้ถามผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า เขาให้เชื่อมั่นนะท่านมองว่าคุณไปได้ให้เชื่อมั่นเถอะอย่าลังเลสงสัยถ้ามีลังเลสงสัยอะไรก็ ให้เข้าหาครูบาอาจารย์ให้ถามท่าน หรือบางคนอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง คอยเตือนคุณคอยบอกคุณอยู่แล้วแต่งานนี้ยังไงก็ตามนะ 80-90% ถ้าคุณเข้าหา บุคคลที่ใช่ นะคะไม่ได้ดำดิ่งแล้วก็เชื่อไปเองแบบงมงายอะไรเงี้ย มันจะผ่านนะให้เข้าถูกคุณจะเข้าถูกมีเกณฑ์ที่จะเข้าหาได้ครูบาอาจารย์ที่ถูกที่ใช่ ด้วย นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ